โรตารีฝางจัดโครงการปล่อยปลามหากุศลหารายได้สมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือแพทย์และสร้างห้องน้ำให้โรงเรียนในเขตพื้นที่อำเภอฝางแม่อายไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยเอี่ยนตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นางสาวพัชรีพรทาวดีปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีปล่อยปลามหากุศลซึ่งสโมสรโรตารีฝางได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 ระดมเงินที่ได้จากการจำหน่ายปลาไปทำโครงการเพื่อหารายได้สมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือแพทย์และสร้างห้องน้ำให้โรงเรียนในเขตพื้นที่อำเภอฝางแม่อายไชยปราการเพื่อสร้างแหล่งอาหารให้กับประชาชนในพื้นที่และเป็นรายได้ของประชาชนต่อไป
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับสโมสรได้รับเงินบริจาคซื้อปลาจากหน่วยงานร้านค้าสมาคมชมรมเพื่อนสมาชิกจากต่างสโมสรสมาชิกสโมสรโรตารี่ฝางและครอบครัวด้วยครับก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับจัดขึ้น